หอม บ่าวเฒ่าอยากจะกินนะ
กินข้าวเจ้าป่ะเจ๊
ค่ะ เนี่ย
มาท่านผู้ชมมานะครับ กินข้าวแลงนำกันอีกแล้วนะครับ
มาค่ะ
วันนี้เจ๊กินข้าวเจ้า
แม่น คืดอยาก เอา แม่บ่าวเฒ่า
ผักเข้าไหมเจ๊ ป๊าด
ผักมื้อคืน
คือเป็นกออยู่เจ๊นี่ไหม
แบบตั้งมื้อคืนนี่
อันนี้ผักหอม หอมป้อม บ้านเฮา
หอมป้อม เจ๊ นะครับ เสียดาย
แต่ว่าภาคกลางเขาเอิ้นว่าผักหยังวะเจ๊ ผักชี
ผักชีบ่ ผักชีไทยกับลาวอันเดียวกันบ่ ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่า
กอหนึ่งไหม กินกับแปะซะมื้อวานนี่ มากินข้าวนำเจอีกท่านผู้ชม
มา มา
มื้อนี้เจแล้วกินข้าวเจ้านะครับ
แล้วจับมาครัว
ข้าวเจ้าใหม่
ค่ะ
ข้าวเจ้าใหม่หน้าตาวินนี่แหละ หน้าเจลอตเตอรี่นี่แหละท่านผู้ชม ค่ะ บ่แฉะบ่เจ
บ่ มื้อนี้หุงงามเลย บ่าวเฒ่ากินลองเบิ่งเด้อ
โอ้ นะครับ
กินกับน้ำปลาก็แซ่บ
แผงเจรางวัลที่ 2 แตกอีกแล้วท่านผู้ชม แม่น เจกับหัวเต้าหู้บ่เจ
หัวเต้าหู้
ฮู้มื้อใด
บ่าวเฒ่าว่าเจจะไปนั่งตลาดเด้อ ว่าซั่น มื้อนี้พักผ่อนนั่นบ่ เจก็เลยเคยไปเนาะ เพิ่นมาบอกมื้อเช้า
เพิ่นบอกตอนเช้าเนี่ย
แม่น
เพิ่นถูกรางวัลที่ 2
ที่ 2
เอา ดีใจนำเพิ่น
แม่น
งวดนี้ คันบ่บ่าวเฒ่ากับเอฟซีจากอิสราเอลแหละ <laughs> เพิ่นเหมาหลายนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณเพิ่น
ขอบคุณค่ะๆ
ให้เพิ่นได้รางวัลใหญ่
ได้รางวัลใหญ่ๆ สุขุทุกคนนั่นล่ะ
เพราะว่ารางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 เพิ่นก็ได้มาแล้วใบหนึ่งท่านผู้ชม ค่ะ บ่าวเฒ่าก็หัวแต่ได้จับ แต่ว่าจับให้เพิ่นดอก
แม่น
เอานะครับ งวดนี้หามีบุญ
แม่น
นะครับ หาได้โชคอยู่แผงเจลอตเตอรี่นะครับ บ่ได้โชคก็บ่เป็นหยังท่านผู้ชม
เอ้า
นะครับ ต่างอุดหนุน
มื้อนี้ก็มีเฮาสองคน
กินสองคนเนี่ยท่านผู้ชม
เอามีคน
มาเด้อ คืนวันที่เท่าไหร่เจ๊
7
คืนวันที่ 7 ธันวาคม 2567 ท่านผู้ชม
ตลาดนัดค่ะ
ซุปมะเขือป่ะเจ๊
ค่ะ
ซุปมะเขือ ตำถั่ว
ทอดเนื้อ
ทอดเนื้อ เนื้อแดดเดียว
นี่เนื้อหมู
อันนี้ซี่โครงหมูหมัก มื้อคืนเจทอด
แม่น ทอดบ่เบิด
มากินข้าวนำกัน
ท่านผู้ชม กินนำเฮาเนาะ
คือเก่านะครับท่านผู้ชม <laughs> เปิดขึ้นมาก็เห็นกินข้าวแล้วดอก
แม่นอยู่ อย่าเบื่อเด้อ
มากินข้าวนำเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชม นะครับ
มีผู้กินนำเนาะ
มื้อนี้กินกันแค่นี้ ตาวินก็นั่งกินอยู่โต๊ะท่านผู้ชม ตาวินก็กินแล้ว ป๊าด ผักนานี่ผักงามอีหลี เบิ่งกอ
ผักปลอดสารพิษพร้อมที่บ่าวเฒ่า
ผักบ้านเฮาไหมท่านผู้ชม เป็นอันนี้กอเดียวนะครับเนาะ
แม่น
หอมป้อมนะครับ ผักชีนะครับ หรือผักบ้านเฮาผักหอมป้อม มื้อวานพันเมียงปลา วานกินพันเมียงปลา เอานะครับ มากินข้าวนำกันคือเก่านะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
มื้อนี้ก็จะกินซุปมะเขือนี่แหละนะครับผม มื้อวานก็กินทอดหมูไปแล้ว กินซุปมะเขือตำถั่วนะครับ คืนนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมครับไปรับชมนะครับผม อ.สารคามนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ เพิ่นก็จะลงให้คือเก่าเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นะครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับ บ่มักช่วงต้นปีนี่เดินดีนะครับ ถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังท่านผู้ชม เฮาก็เบิ่งไว้ซื่อ ช่วงต้นปีเดินดี มาปลายปีก็จะแผ่วแน่นะครับ ทุกเซียนทุกอาจารย์เพิ่นก็อยากให้ถูกสุงวดพุ่นละครับผมนะครับ เป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ มีงวดเข้างวดหลุด คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 8 ธันวาคม 2567 ได้ท่านผู้ชมเด้อนะ พ้อกันเวลากินข้าวนะครับ ผู้ใดเบื่อผู้ใดบ่มักเบิ่งกะลี่เอาท่านผู้ชม คือบ่าวเฒ่าบอกนั่นแหละครับผม ถ่ายพอให้ได้เวลานะครับ ถ่ายพอให้ได้เวลานะครับท่านผู้ชม มาเด้อ มาเด้อ
มาค่ะ มา มีสองคนหนึ่งมื้อนี้
นะครับ ใกล้ปีใหม่แล้วนะเจเนาะ
ค่ะ ใกล้ปีใหม่แล้ว
ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชม
ปีแล้วล่ะ
<laughs> เอาบ่าวเฒ่ากินข้าวก่อน จังไปชมไปฟังนำกันนะครับ มากินข้าวนำเจลอตเตอรี่
ค่ะ
สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ 7 ธันวาคม 2567 นะครับผม เวลาประมาณจะ 3 ทุ่มแล้วท่านผู้ชมนะครับ จะพามารับชมครับ อ.สารคาม งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นะครับ คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 8 ธันวาคม 2567 นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าดึกแล้วนะครับผม มีเข้ามีหลุดนะครับ เอา ช่วงปลายปีของ อ.สารคามจะแผ่วแน่นะครับ ตั้งบ่คือช่วงต้นปีนะครับ ช่วงต้นปีเดินดีอีหลีครับท่านผู้ชมนะครับ เอามีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ อ.สารคามอยู่ในสายนะครับ งวดที่ผ่านมา มาแต่เลขติดนะครับ เลขติด 4 กับมา 6 กับมานะครับ แต่ว่าเลขเด่นนี่จับคู่บ่เข้า เอา งวดนี้มาฟังนำกันนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ เป็นจังไดอาจารย์ หลับแล้วบ่หรือจังได
ครับผม เรียบร้อยครับผม
กินข้าวเรียบร้อยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม กินเรียบร้อยครับ
อากาศเป็นจังไดทางสารคาม อากาศเย็นบ่
มันเป็นจังสิเย็น จังสิฮ้อน จังสิหนาวนี่แหละ
จังสิเย็น จังสิฮ้อน จังสิหนาวครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่าเดินทางไปกระทั่งลมนะครับ ลมฮ้อนกับลมนะครับ ช่วงนี้
ตอนกลางเว็นนี่มันฮ้อนครับ
กลางวันร้อน
คือกะหนาวกะเย็นอยู่
ครับผม ใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะอาจารย์เนาะ เป็นจังไดช่วงปลายปีคือแผ่วอยู่อาจารย์
ครับผม
แผ่ว
แผ่วนี่
เว้าเสียงดังนิดนึงนะอาจารย์เด้อ
ครับผม
<laughs> แต่ว่าช่วงต้นปีนี่ท่านผู้ชมนะครับ ช่วงต้นปีนี่โอ้เดินดีนะครับ เข้าดี มีเข้ามีหลุดเนาะนะครับท่านผู้ชม เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่
ครับ
นะครับ เอาเลยอาจารย์นะครับ
ครับ
อ.สารคามนะครับ 16 ธันวา 67 แนวทางหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผม เอาครับผม
เริ่มอากาศลม เริ่มมีลมแล้ว
อะไรอาจารย์
คืน กลางคืนเริ่มมีลม มีเย็นเข้ามา
ช่วง
ครับผม
ค่ำช่วงกลางคืนมานี่ก็มีลมก็เย็นแน่บ้านเฮานะครับ
ครับผม
เอาอาจารย์ เลขเด่นเลขวิ่งตัวไหนครับ
เด่นวิ่ง 9 กับ 0 ครับ
เด่น 9 กับ 0 เป็นชุดบนล่างคือเก่า
ครับผม
ครับ
ผมไปเน้น 0 ด้วยครับ
เน้น 0 งวดเนี่ย
ครับผม เน้น
0 จะมาแม่นบ่อาจารย์
ครับผม
0 นี่ก็หายไปหลายงวดท่านผู้ชม อาจารย์ว่างวดนี้ 0 มาครับ เลขติดครับ
3 มี 4 มี 5 ครับ
เลขติดนะครับ 3 4 5 เอานะครับ เลขติด 3 4 5 ครับ จับคู่ครับอาจารย์
จับคู่ก็มี 93 94 95
ครับ 93 94 95 ครับ
ครับผม
หลักศูนย์ครับ
03 04 05 ครับ
03 04
04 05 ครับ
05 ครับ ตัวเน้นตัวมัก ตัวใดอาจารย์
0
หลักศูนย์นี่บอก
04 ครับผม ครับผม
ตัวใดครับ
03 04 แล้วก็ 93 ครับ
95 นี่ เอ้ย 05 นี่บ่เด่นบ่อาจารย์
ครับผม
สามคู่
หลักศูนย์เหรอครับ
เด่นนำบ่ 05 นี่ หรือแค่ 03 04
ครับผม ครับผม ตัวเน้นคล้ายๆ กับ 03 กับ 04 ครับ
03 กับ 04
ครับผม
หลัก 93 บ่
ครับผม
ให้วงตัวใดให้วงอ่ะ
วง 03 04 ครับ
ครับ 93 นี่เด้
ครับ 93 เหรอครับ
สามคู่ เอาตัวเน้นนะครับ 05 นี่กระเด่นให้กันนะครับ ติดศูนย์ เลขประจำบ่าวเฒ่าดอก ครับผม 05 นี่
หลักศูนย์ครับ
05 นี่เลขประจำบ่าวเฒ่าจะปลายปีแล้วครับ ลอตเตอรี่ก็ว่าจะเอาไว้อยู่นี่ <laughs> ท่านผู้ชม มีหลักร้อยให้เอฟซีวะอาจารย์ หลักร้อย
หลักร้อย ต้องว่างวดนี้นี่เข้าบ่เข้าเด้อครับ งวดนี้ได้สามตัว
หลักร้อยได้สามตัว
มี 1 มี 7 มี 8 ครับผม
เอา ผู้ใดมักสามตัวจับหลักร้อยใส่
178 ครับ
178 หลักร้อย ตัวใดเด่นกว่าหมู่ 178 นี่หลักร้อยนี่
ผมไปเน้น 1 ครับ
เน้น 1 เอาลองเบิ่ง
ครับผม
ท่านผู้ชมจะเป็นจังไดนะครับ หลักร้อย อ.สารคามนะครับ อาจารย์เพิ่นลงให้นำนะครับ ผู้ใดมักชุดสามโตกะจับหลักร้อยใส่ ฝันดีบ่อาจารย์ ว่าจังไดคือว่าฝันดี
ฝันว่าเพิ่นโทรมาบอก
ครับ
ครับผม เลขบนเด้อว่าซั่น
ครับ
004 ว่าซั่นครับผม
004 ผู้ใด
ครับผม
ฝันผู้ใดโทรมาบอกล่ะอาจารย์
โอ้ย อันลุงเพิ่นโทรมาบอก
คือว่าฝันนี่มีคนโทรมาบอก มีคนโทรมาบอก 004
ครับผม โทรมาบอกแล้วครับ
ว่าเลขบน
บนเด้อ 004 ครับ
เอา 04 ก็ตรงกันท่านผู้ชม สามตัวนะครับ เลขฝันบ่าวเฒ่าบ่ได้เขียนใส่ให้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เอามาเบิ่งนำกันนะครับ ผู้ชม งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาเลขเด่นมาแต่ 4 กับ 6 นะครับ อ.สารคามอยู่ในสายนะครับ 16 ธันวาคม 2567 ครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ เด่นงวดนี้ครับ เลขเด่นเลขวิ่งนะครับ 9 กับ 0 เน้นที่ 0 นะครับ บนล่างครับผม เลขติด 3 4 5 นะครับ หลัก 9 93 94 95 หลัก 0 03 04 05 นะครับ ชุดเน้นก็คือหลัก 0 ครับ 03 04 05 นะครับ ถ้า 9 เนี่ยอาจารย์ก็เน้นอีกคู่หนึงคือ 93 นะครับ หลักร้อย 178 นะครับ ผู้ใดมักสามตัวก็เอาหลักร้อยไปจับใส่นะครับ สามตัวนะครับ จะเป็น 193 104 103 นะครับ หรือผู้ใดมักหลัก 7 ก็จับใส่ ผู้ใดมักหลัก 8 ก็จับใส่นะครับ เด่นที่หลัก 0 นะครับ 03 04 05 ถ้า 9 ขึ้นเน้น 93 วงกลมให้ 3 คู่ 93 03 04 เอานะครับ ผู้ใดมักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม เพื่อได้รางวัลนะครับ แคปหน้าจอครับ ส่งท้ายปีนะอาจารย์เนาะ
แม่นครับผม
งวดหน้าก็เป็นต้นปีใหม่เลย งวดหน้าวันที่ 2
ครับผม
มกราคม 2568
ครับผม
เลขฝัน ฝันว่า เขาโทรมาบอกเลขบนออก 004
ครับผม มีคนโทรมาบอก ครับ
004
ครับผม
จะตรงกับชุดที่อาจารย์เน้นให้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
เอาก็ถือว่างวดนี้นะครับ ส่งท้ายปีก็ลองเบิ่ง บ่แน่เด้ อาจจะได้เฮส่งท้ายปี ท่านผู้ชมของ อ.สารคามนะครับ ก็ลองเบิ่งท่านผู้ชม หามักเข้าก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ แต่ว่าบ่าวเฒ่าจะเอาไว้อยู่ 05 เนี่ยนะครับ เป็นเลขประจำตัวบ่าวเฒ่านะครับ ตั้งแต่ต้นปีจนมาฮอดปลายปี งวดสุดท้ายของปีแล้วคือจะบ่ถิ่มดอกอาจารย์
ปีนี้ ครับผม
ก็จะเอาไว้คือเก่า
ปีสุดท้ายมาออกกันแล้วเนาะครับผม
งวดส่งท้ายปีเด้อท่านผู้ชมเด้อ อย่าลืมงวดส่งท้ายปีนะครับ หาได้เฮนะครับ ของอาจารย์ ของ อ.สารคามนี่มาแผ่วช่วงปลายปีนะครับ ปลายปีแผ่วอยู่ บ่คือต้นปี ต้นปีนี่โอ้ ปานบั้งไฟขึ้นใหม่นะครับ
เต็มที่ ครับผม
พุ่งจุดๆ นะครับ ต้นปี ครับ แต่ว่าปลายปีนี่
ครับผม
<laughs> ปลายปีแผ่ว
คือมือเมิดแล้ว
มือเมิดอาจารย์ เอานะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณอาจารย์ครับผม จะรบกวนส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณครับ
ครับ ครับ ให้โชค ครับ ให้หมานสิ้นปีครับผม
ครับอาจารย์
สวัสดี สุดท้ายครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
เอาท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าขอบคุณนะครับ อ.สารคาม ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่นะครับท่านผู้ชม เพื่อนก็อยากให้ถูกทุกท่านนะครับผม ทุกอาจารย์ทุกเซียนนะครับ เป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับ ถ้าเฮามักเฮาจั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ ถ้าบ่มักเฮาก็เบิ่งซื่อๆ ท่านผู้ชม ดูเฉยๆ นะครับ เพราะว่าทุกเซียนทุกอาจารย์เพิ่นอยากให้ถูก แต่ไม่มีใครรู้นะครับว่ามันจะออกตัวใดท่านผู้ชม เอานะครับ บ่าวเฒ่าขออวยพรนะครับผม ให้ทุกท่านที่กำลังจะเดินทางกลับมาช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ให้ร่ำให้รวย ให้โชคให้หมานก่อนกลับมาเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ มาหาครอบครัวช่วงปีใหม่นะครับ มาสัมผัสบรรยากาศ จะหนาวบ่บ้านเฮาปีนี้ บรรยากาศเย็น จะหนาวเย็นบ่ท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนเด้อ ขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับผม ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกๆ ท่านนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ